วันนี้ Justify นะครับ เราจะมาดูข้อมูลส่วนตัวใน Dark Web หรือในเว็บมืดครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาเข้าใจกับคำว่า พี ไอ ไอ นะครับ หรือว่า Personally Identifiable Information โอ้ยากนิดนึงนะครับคร่าวๆนะครับ คือว่าเป็นข้อมูลที่ในโลกออนไลน์ที่จะ identify หรือว่าบ่งบอกว่าคนเนี้ยคือใคร อ่ะบ้านเลขที่เราเบอร์โทรศัพท์เราชื่อจริงนามสกุลของส่วนตัวว่าตอนเนี้ยมันอยู่ในเว็บอะไรบ้าง อยู่ในอินเทอร์เน็ต หรือว่าไปสู่ dark web หรือยังครับ เรามาดูเรื่องว่าเขาอาจจะได้ข้อมูลเรายังไงตั้งแต่แรกแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับตัว Digital Footprint ก็หนึ่งนะครับ ก็จะเรื่องของ browsing history นะครับ สมมติว่าผมเข้าเว็บไซต์ e-commerce นะครับ มาซื้อของขายแบบเนี้ย เว็บไซต์นั้นก็จะมี Data ว่าผมอะชื่อมหาสมุทรรัตนเวโรจน์ได้เข้าเว็บไซต์นี้ณเวลานี้กี่โมงซื้ออะไรบ้าง ก็จะมีข้อมูลส่วนตัวที่จะเก็บไว้อยู่แล้ว แม้ว่าถ้าคุณไม่ได้สร้าง account ในเว็บไซต์นั้นเขาก็เก็บนะครับสองก็คือเรื่องของ location data แม้แต่ถ้าเราใช้ Google Map นะครับ อันนั้นเขาก็เก็บข้อมูลของเราไป เขาจะเก็บ data location นะครับ ว่าตอนเนี้ยเราอยู่ไหนแบบไลฟ์สดเลยครับ แต่ว่าถ้าเราใช้เว็บไซต์อื่นอย่างเช่น สมมติว่าเราซื้อของออนไลน์นะครับ แบบเว็บไซต์ส่วนตัวของเขาอ่ะ เรากดปุ่มว่า เออ กดปุ่มนี้เลยครับ เพื่อบอกว่า location อยู่ไหนจะได้ส่งของได้ง่าย อันนั้นเขาเก็บ data ไปด้วยครับ ขอย้อนกลับมาเรื่องของ digital footprint นะครับ อ่า เมื่อก่อนผมเคยบอกว่าให้ search ชื่อตัวเองอ่าบนใน Google นะครับ แล้วก็ดูว่ามีรูปภาพอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเนี่ยขอเพิ่มอะไรอีกนิดนึงนะครับ เขียนชื่อจริง นามสกุล แล้วก็บวก Bangkok Thailand อ่า คือมันก็คือการที่จะ search ให้แบบว่าแคบลงว่าเป็นคุณมหาสมุทรรัตนเวโรจน์หรือจัสตินรัตนเวโรจน์บวก Bangkok Thailand นะครับ ต้องอยู่ที่กรุงเทพอย่างเดียว อ่าประมาณนี้ แล้วอันที่สองนะครับ อันเนี้ยน่าสนใจแล้วก็ขนลุกเลยนะครับ ก็คือตัว Dark Web Scanner ของ Aura ครับ Aura นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ฟรีนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากที่จะมาสแกนอีเมลของคุณแล้วดูว่า password ของคุณน่ะในแต่ละ account นะครับ โดน leak ในเว็บมืดหรือยังครับอ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ผมเขียนอีเมลไปเลย Justin Splash ผมใส่อีเมลส่วนตัวเข้าไปปุ๊บนะครับ เขาจะดูว่ามี password data ที่หลุด มีคนค้าขาย password ผมหรือยัง แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีครับ ผมรอดเพราะว่าผมดูแลตัวเองได้ดี แต่ว่าผมอ่ะมีอีกอีเมลหนึ่งนะครับที่อ่าไม่ไม่ไม่ค่อยป้องกัน ป้องกันไม่ค่อยดีนะครับ เรียบร้อยครับ เจอ เก้า ที่ครับ เก้า password ของผม อันเนี้ยผมกลัวมากเลยนะครับ เพราะว่าในในเรื่องของ password นะครับที่อยู่ล่างซ้ายผมอ่ะคือเขาเริ่มต้นด้วยอ่า password ผมเลย แบบผมรู้เลยครับว่าเนี่ยเป็น password ผม แล้วก็ลงท้ายด้วยตัวเลขนี้ แล้ววิธีการแก้ครับ จะแก้ไงเหรอครับ คือส่วนตัวนะครับ อ้าวตรงไปตรงมา ก็อย่าใช้ password นั้นอีกต่อไปเลยครับ แต่ว่าการที่จะเอา Data ของเราอะออกจากอินเทอร์เน็ตหรือว่า Dark Web นะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับหนึ่งนะครับ เราจะมา search ชื่อจริงกับนามสกุลเรา บวก Bangkok Thailand หรือบวกอะไร whatever สะพานสูงก็ยังได้นะครับรามคำแหง blah blah แต่ต้องมีตัวบวกนะครับ แล้วก็ถ้าเราเห็นตัว search result นั้นนะครับ ถ้ามันขึ้นชื่อเรา หรือว่าขึ้นรูปภาพของเราอ่ะ เราติดต่อเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็บอกว่าช่วยเอาลงหน่อยนะครับ เพราะว่าตามกฎหมายของ พี ดี พี เอ นะครับ ถ้าเราขอเขาก็ต้องเอาเอาลงนะครับ ต่อมานะครับก็คือการที่เราจะเข้าไปลบ Account ของเรากับเว็บไซต์ที่เราไม่ใช้แล้วอ่าปัญหาคือว่าบางครั้งนะครับ เว็บไซต์นั้นอ่ะเขาจะมีอะไรที่เรียกว่า data breach หรือว่ามีคนแฮกเกอร์เข้าไปในเว็บไซต์นั้นได้ แล้วก็ขโมย Data ของเราอ่ะ สมมติว่าผมไม่ใช้เว็บไซต์ sony dot com แล้วนะครับ ผมเข้าไปปุ๊บ กดปุ่ม account นะครับ แล้วก็ delete account ลบโปรไฟล์ไปเลย เพราะว่าอันนั้นนะครับเราไม่ใช้เว็บไซต์นั้นแล้ว สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ Instagram กับ TikTok นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนอาจจะเข้าไปดูว่าเรากำลังติดตามใครอยู่ หรือว่าใครติดตามเราบ้าง แค่นั้นนะครับ ก็จะเป็น Data ที่ร้านค้าขายออนไลน์ e-commerce เว็บไซต์หรือว่า Data Broker นะครับ เขาอ่ะจะนำไปขายได้ แค่นั้นก็คือเป็นคลังความรู้หรือว่าเป็น Data Breach หรือการที่เราจะมาเป็น Data Broker แล้วครับ อันนี้อันตรายนะครับ พยายามเปลี่ยนให้เป็น private account ถ้าเราเลือกนะครับ หรือว่าปรับ setting ไม่ให้คนเห็น follower หรือ following ก็ได้ครับ สรุปนะครับ เว็บไซต์ scan dot aura dot com นะครับ หรือว่าการที่ Data ของเราจะอยู่ในซอยเปลี่ยวๆของอินเทอร์เน็ตหรือ dark web นะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก การที่ผมแค่ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็เว็บไซต์เนี่ยบอกว่า password ของผมคืออะไร อันนั้นน่ะน่ากลัวมากนะครับ แต่อันนี้ก็คือแค่พื้นผิวของ dark web ทุกคนลองคิดดูครับ ถ้าแค่เว็บไซต์ฟรีๆแบบเนี้ยมันเจอ password แล้วแล้วอะ dark web จะมีอะไรบ้างครับ